ตราว่าจะมานับบอกว่าของรักของเขาเขาจะมานับเอ้ยนับนู่นไปทำกับข้าวอยู่
กับข้าวเยอะ
<coughs> เนี่ยสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ชวนหน่อยพ่อหน้าเหมือนตาเอียงแต่ไม่ใช่ตาเอียงนะ
หน้าคล้ายๆกัน
หน้าคล้ายๆกันนี่น้องสาวโอ้น้องสาว <laughs> น้องสาวตาเอียง
ลูกชายผมมันเห็นเนี่ยลุงเนี่ย
ลุง ลุงเอียง
เขาไปบอกแม่เขาก็
ไม่ใช่ไม่ได้เห็นลุงเห็นน้า
เห็นนะ
น้าชนะ
น้าชนะ
เขาไปเห็นแม่ ดูสิพ่อหล่อเลยหล่อเป็นหนุ่มด้วย พ่อไอ แต่ก่อนพ่อเขาเห็นพ่อเขาก็แก่เนาะ
เดี๋ยวนี้พ่อเขาราศีจับได้เดี๋ยวนี้มาปีนี้เขาราศีจับนะเนี่ย
แม่พ่อเราเป็นหนุ่มเลยนะ
แต่ก่อนไม่เป็นหนุ่มอย่างนี้แสดงว่าเลิกกิน
เลิกกินแล้ว
ไม่น่าละถึงหนุ่ม
กินแล้วเดี๋ยวนี้เป็นหนุ่ม
ไม่น่าละแต่ก่อนมีแต่คนชมมาตาเอี้ยงโอ้ยที่หนึ่งเลย
ไม่ก็อยากให้
พี่คน
ใจอย่างในโก้กว่า
ต่อให้เขาก่อนใช่ไหมต่อให้เขาก่อน
ทีนี้เป็นน้อง หล่อทีหลัง
เป็นน้องแต่ก่อนถ่ายรูปที่ไรเขาบอกโอ้โหตาเอี้ยงน่ะตาเอี้ยงเป็นคนโตกว่าเพื่อนนะแต่โอ้โห ยังหนุ่มกว่าเพื่อนแม่เดี๋ยวนี้ตาเอี้ยงมาแซงมาแรงมาแซงต่างโค้งเลย เราไม่ใช่โลกราศีเขาจับราศีเขาจับ ตาเอี้ยงราศีหมด
ตายางไม่ไปดักทองตรงนู้นเอาหนูอยาก
โอ้ยได้502
สาม
โอ้ได้503ใบนะเนี่ย
ผม
โอ้นี่สี่อีกโอ้นี่มาสมทบอีก
เอาไว้ ในกองเลย
อันนี้ก็คือว่าที่
แกะออกมาเอาใส่ถุงใส่ในถุง
สุดท้ายที่เยตาไป แจกที่บ้าน
ธนาคารกรุงไทยมาแล้ว
นี่ที่เยตาไปเรียอะไรครั้งสุดท้ายนะเนี่ยดูได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน
โมชีมีแต่ให้ มีแต่ร้อยนะแต่เป็น5 ใบ
อันนี้ใบอะไร
นี่ซิมเขาใส่แต่ซิมเขาใส่เงินมาด้วยไหมเนี่ย
แบงค์500ก็เป็นร้อย
แบงค์500
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยไง
นึกว่า500
นึกว่า500
ก็ว่า500
นี่ซิมโทรศัพท์เขาก็ใส่มาให้ด้วยนะเนี่ยอุ้ยคนแก่หรือเปล่าแกไปล้วงในกระเป๋าอะไรเป็นเงิน เอาไปใส่
ติดในแบงค์เนาะ
ดูเลขให้ตาเอียมก่อน ตาเอียมให้ดูเลขให้505 ใบโอ้โหใส่อีก4 ใบโอ้ย รวยเลยนี่มาจาก อำนาจเจริญก็มานะคะมาจากจังหวัดเลยก็มานะคะโอ้โหเยอะมากเลย เมื่อวานเขาอ่านชื่อ คนก็บอกโอ้เนาะคนเขาทำบุญเนาะโอ้มาแต่ไกลแต่ไกลจังหวัดเลยก็มาบางคนก็ไม่รู้แล้วเนาะ หน้ายังไม่ได้ล้างอาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบโอ้โหสวยขนาดนี้นะสมพ่อที่ได้เป็นนะ
เดี๋ยวมีอยู่ในรถ เอาดินสอในรถเอาไป
วันนี้ก็ นี่นะเยอะไม่เยอะก็คณะผู้จัดการธนาคารมานับให้เนี่ย ผู้จัดการธนาคารมานับเงินให้นะเนี่ยจะบอกให้เอ้ย
ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพด้วย
ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพมานับเงินให้นะวันนี้ดูวิธีการนับเงินนั่น
500 200
อ้าวนี่จะหานี่ดูซิมโทรศัพท์ก็ได้กำลังหาหวยอยู่นี่ เขาใส่ซองมาให้ยังดี
แบงค์พัน
มันก็จ้องแบบว่า
ร้อย
ขูดหน่อยเอาแป้งมาทาหน่อยแต่เอี้ยมเอาแป้งมาทาหน่อย
ใส่โทรศัพท์ไม่ถูกกันหรอ
007 โอ้ได้แล้วได้แล้วนี่โอ้นี่จริงๆเลยทำมืออย่างนี้อย่างนี้มามันชัดแจ๋วเลยอ่ะ เดี๋ยวจะอ่านให้ดู007แล้วก็89
เลขท้ายสวย89ยังไม่หมด
หมดมันมีอีกไหมนะกำลังกลับข้างหนูไม่มี
เช็ดดีพี่
ทู
ทูนี่
ถูอีก
เอาแป้งมาลง
ยายตาสองนางขูดต้นแอปเปิ้ล
โอ้นับลืมไปเปิดกล้องไว้มาคุยเรื่องหวยเขาก็ซื้อตามหมดสิ เดี๋ยวรอดูยอดก่อนเดี๋ยวรอดูยอด
อันนี้ตัว800นะ
เงิน
จ้า
โอ้ได้ใบ500 4ใบแล้วเนี่ยเก่งนะเรานะเนี่ยทีมเรา ท่านประธานเขาก็เสื้อเขียวนั่นเขานั่งเก้าอี้สูงประธานท่านประธาน ท่านประธานท่านประธาน ท่านประธาน เห็นไหมยายอ้อยยายตาดังไม่ดังรู้หนูดูยายคนนี้มีแฟนคลับมาทักเขาโอ้ยเป็นญาติกับยายตาเหรอเนี่ยนั่นแน่นี่นี่นี่ ออก
เออ
ได้มาแล้วนะคะ นี่
เออใช่ใช่
14,253 บาท
เอาใส่เหรียญ
นะ
เออนึกถึงอันนั้น
โอ้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
ให้เยอะกว่า คนอื่นอีก
เฮ้ยนำทีมโดยเมียฝรั่งยังไม่ได้เยอะได้ยังไง
โอ้ เอาเงินให้ยายตาไปเดินใช่ไหมไปกลับรถนะ
ใช่ไปที่บ้านไงไปที่บ้านนั่น
อ๋อ
ไปเดินได้ไม่กี่บ้านทีนี้เอามาก็ไม่กี่ เอาของไว้ให้เขา
โอ้ เวลาเราไปเดินรับบริจาคเนี่ยคุ้มไหนไปก็เอามาไว้ที่บ้านเราเหรอยายตา
ไม่ไปฉีกที่วัด
ไม่เป็นเขต
ไปฉีกที่วัด
เป็นเขตใช่ไหม
เฉพาะเขต
เออนะคะ
เขาไปฉีกที่วัดแต่พอดีอันนี้ที่บ้านเขาเอาซองไว้ก็เลยเขายังไม่เอามาให้
เออ โอ้
เพราะว่าไปก็เดินไม่ทั่ว
ก็เลย เขาเพิ่งเอามาให้เมื่อวานไง
อืม
ก็เราของเราที่เอามาที่เรามาก็ยังไม่ได้ฉีกเนี่ยแล้วเพิ่งมาฉีกพร้อมกัน
เอามาที่พร้อมกัน เขาก็ไปเป็นเขตเป็นเขต
ผักน้ำดองเยตะนั่น
ฮะใช่ปะ
แซ่บอยู่กินเวิ้งเยอ้อย
ดอกพักน้
นี่มันเหรอ
เออ
อยู่ชั่วโมงก็ชอบสิเลยเห็นบ้านเด้งดอง
เนี่ยยึงเด้งนะได้สัตว์เธอยูทูบนี่นะบันติเด้ง
จะเป็นดองการตรงกลางเก
เห็นไหม ก็บอกว่าทำเป็น
แค่จะแบก
เยต้าทำเป็นเห็นไหมนี่ชมแล้วมีคนชมแล้ว
เพิ่งเคยกินเลยเนาะก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
นั่นฝีมือใครนั่นได้
อืม ไม่เห็นเด็กเขาทำผักกุ่มผักอะไรนะ
นั่นแหละ
ผักน้ำไม่เคยกิน
เขาเรียกว่าคนมีบุญนะเนี่ย <laughs> ได้กินแล้ว
ำจบอะไรเนี่ยปลาส้ม
เห็นเยตาดองไว้อุตส่าห์ทำคลิปอย่างดียังไม่ได้กินโชว์เลย <laughs> มันจนมันเปรี้ยวแล้วอ่ะ ยังไม่ว่างได้กินโชว์
นี่เอามาให้คนอื่นลองก่อนใช่ไหม
ลองมา จะละ
ถ้าไม่อร่อยนี่ก็จะไม่ได้พูดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นอะไรนะยาย
ไม่ใช่ใช่
ถ้าผ่านถ้าไม่เป็นมีใครเป็นอะไรก็คือผ่านแล้ว
ว่า
รอดแล้วกู
อร่อย
หลังเลยเนี่ย
กินข้าวเช้านะอย่าตามไปกินแล้วข้าวเช้าโอ้เดี๋ยวไปโรงทานอีกจืดเห้ามกินเยอะเด้อ
เดี๋ยวจะอิ่มก่อนลงทาง
ห้าม
ไกลเนาะ
กินแตราจะทำกระเพาะปลาบ้างวันนี้
เดี๋ยวไปกินกระเพาะปลา
ลองเฉยๆ
เนาะ
เอาอะไร
ข้าว
ใจแน่
ข้าวนนเดี๋ยวข้างแม่นน
ว่า
นี่พรไปเก็บผักเขาอิ่มหมดแล้ว <laughs> ไปเก็บผัก
ให้บอกให้ไปเก็บ
ฮะ
โอ้ลุงอะไรให้เก็บ
<laughs> สู้ผักน้ำเยต้าไม่ได้หรอก
เออ ไปเก็บผักน้ำได้นิดเดียวคนอื่นเขาได้เป็น
เอ้ยอันนี้ไทยไม่อยากได้เยอะ ถ้าจะเอาเยอะนะ ใส่รวย
เห็นเขาเก็บแล้วเดินตามเขาแล้วอันที่สวยเขาก็เอาไปก่อนตัวเองถ่ายแต่รูป
ตาไม่ดี
ตัวเองถ่ายแต่รูป
ขนาดเขาเดินตามเราเขายังเก็บได้เลยอ่ะมันมองไม่เห็น
ก็ไหนบอกว่าสายตาดี
มันมองไกลๆอย่างนี้ไกลๆมันต้องใช้แว่น
อ๋อ
ยังไม่เคยกินข้าวหรอก
อ๋อเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูว่ามันเป็นแล้ว
มาถ่ายรูป แต่งเสร็จก่อนค่อยไป
แล้วเครื่องบินมันจะรอไหมล่ะ บอกว่าแต่งให้มันแต่งให้ถูกวันหน่อย
เอานี่ลงมา
ตอนซื้อเครื่องบินเลยไม่ทำก่อน
โอ้ยไม่ได้ส่งข่าวคราวซิกซิกอะไรถ้าส่งข่าวคราวก็จะถามมั่งเลย อันนี้แบบว่า อยู่คนเดียวมีการมาบอกเขาแล้วว่ากินแล้ว
ทองคำค่ะ
เอาของดีไปแอบกินอยู่คนเดียว แหม
เขาก็รู้ด้วยเนาะ
รับสารภาพเลยเขาก็รู้ที่นอน นั่นเลยรับสารภาพ พี่การบอกเขาก็รู้ที่นอของดีๆต้องแอบกินคนเดียว
เอาได้ก็กินได้เราก็เอ๊ะกินหลักกินดิเนาะ
นึกอารมณ์ทานเยอะอยากกินอิ่ม อยากกินที่นู่นบ้าง
ที่โน่นคอยกินตอนเช้าๆ กินกับกินข้าวยังไงโต๊ะยังเหลือเต็มอยู่เลย กินหรือเปล่าเนี่ย
เราจะกินทำไมก่อน
เอากับเวทดองผักดอง
ข้าวหลายอย่าง
ไปจู
กิดักสกอร์ฟังแต่น้อยเวจู
โอเคค่ะ
โอ้ยเวจู
ไอ้
นี่มันลงอันเดียว
ผักเตรียงดอง
ยายพูดไม่ออกหรอกยายปลื้ม มาอยู่โน่นอุตส่าห์มาหายายถึงนี่
ตั้งใจเข้ามา
ให้ติดต่อกันแล้วก็เป็นญาติกันคือเราให้เจอกัน
ในร้านทางตรง จง รำจงรวยมีแฟนเป็น
ให้เขาเรียกแต่นายพลนายพันนายร้อยนาย เป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์
วาดรูปประกวดรางวัลอันดับโลก
ถ่ายเฮ้ยนี่ถ่ายเฮ้ย
โอนกันหลักกี่ทาที่กล้วยกล้วยเอ้ย
ไกลอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยไหนอยู่ไหนเมื่อกี้ยายเอาไว้ไหน
ทั้งหมดนี่แหละมันจะได้
จะได้ข้าง
น่าจะไปเอาได้
อันนี้ก็ได้สายอันนี้เลยเอามาจากบ้านทำนบที่เขา
อ๋อได้นั่นเนี่ยได้ ฟังโลกนิมิต
นิมิตเหมือนกัน เอามาไว้
อ่ะยายต้าทำกับข้าวแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขโอ้ยนอกบริสุทธิ์
เยภาษาไทยเขมรละกบันเตอร์
ทำสิ่งใดก็ขอให้ร่ำให้รวย
รวยแล้วเหรอรวยมากๆเลย
ไม่รวย ขอให้รวย
สวยให้งาม ได้เมียได้เมียดี
รวยไม่รวย
ตอนนี้เรียนก็เรียนให้มันจบเป็น
รวยน้ำใจอยู่
วันเกิดตะพบวันนี้ในละเค้ก โอ้ยแอบมาบอกไม่บอกยายเลยวันเกิด
ลืมมาเรียนทำเค้กเนาะ
เออเอ้ย
วันเกิด
เกิดผมนะครับ
ตาให้ ตาผูกแขนตาให้ยายผูกแขนให้ยาย
ก็เหมือนผมเกิดใหม่พ่อและแม่ใหม่ครับ ผมถึงอยากให้ตากับยายผูก
แม่วันเกิดตาพง
ไม่รู้จะถ่ายหรือไม่ถ่ายให้ดูสิ
โอ้
เอ้ยนี่ถ่ายแล้วมาให้ดู เอ้ยหล่อจริงๆหล่อไม่จะบรรยะบรรยังนี่เลยหล่อ ถ้าว่าเอ้ย
ไหนไหน
ก็ไม่ถ่ายอะไรกันนี่กล้องมันเดินติ๊ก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 นี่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 56 57 58นี่เคยเลย
ลูกเขาสี่คนนี่ แต่
จ้า
เรียนจบทุกคน
ค่อยทีหลังเดี๋ยวมันก็ต้องได้ ถ้าเรียนตั้งใจเรียนจบ
คนไม่ได้เรียนอยู่นี่คนไม่ได้เรียน
ผมลูกเรียน5 คนนะ
ไม่ได้เรียนเป็นไง
4 คน อ๋อ